สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในช่องของชีวัตคนเดิมค่ะ วันนี้ชีวัตนะคะกลับมาพร้อมกับพื้นฐานการเล่นอาชีพ tank ในดันเจี้ยนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเล่น tank ในเกม Final Fantasy xiv เนี่ยจะมีท่า mitigation นะคะ หรือท่าสำหรับกดเพื่อลด damage ที่ได้รับนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะทำความเข้าใจพื้นฐาน mitigate นะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านข้อมูลได้จากเพจโพยลงดันตามลิงก์ที่ให้ไว้นี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วนะคะว่าแท้งแต่ละอาชีพเนี่ยมีท่า mitigate เนาะก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราจะต้องบริหารการกด mitigate จะรูดกด mitigate ทั้งแผงเนี่ยก็จะทำให้เราไม่มี mitigate กดใน loop การลากมอนกลุ่มถัดไปนะคะ หรือถ้าเรากดน้อยเกินไปเนี่ย healer ของเราก็จะรับภาระหนักในการ heal มากขึ้นไปด้วยนะคะ ดังนั้นในแต่ละกลุ่มมอนเนี่ยก็ควรมี mitigate ช่วยสัก หนึ่งถึงสอง อันเป็นพื้นฐานนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกดได้แค่นั้นเสมอไปนะ เพราะถ้าเกิด healer เขางัดเลือดเราไม่ทันเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของเราอีกที่ต้องเติม mitigate ช่วยนะคะ แล้วนอกจาก mitigate เนี่ย tank แต่ละอาชีพเนี่ยเขาก็มี utilities ของเล่นของเขาอีกนะคะ ทั้ง skill เติมเลือดตัวเองบ้าง เติมเลือดเพื่อนบ้าง กดเปิดเกราะป้องกันบ้าง คือมันมีสารพัดของเล่นของแต่ละสายนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปศึกษากันดูนะคะ แต่ที่แน่ๆแทงทุกตัวนะคะ จะมีไพ่ตายอยู่ใบหนึ่งนะคะ ก็คือท่าอมตะนะคะ ที่มีอยู่ทุกอาชีพแท้งอะเนาะ ถ้าอมตะเนี่ยพอเรากดนะคะ เราจะเป็นอมตะอยู่ทันที สิบ วิเต็มๆเลยนะคะ โดย condition การเป็นอมตะของแท้งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะ เพราะงั้นใครเป็นแท้งสายไหนก็ค่อยๆทำความเข้าใจท่าที่มีของตัวเองกันไปเนาะ ส่วนต่อมานะคะที่น่ารู้นะคะ คือลักษณะหน้าตาแอนิเมชันท่าทำ damage ต่างๆนะคะ โดยในเกมนี้นะคะจะมีอาชีพทั้งหมด สาม อาชีพนะคะ ที่สามารถวางบ่อ เอ โอ อี ทำ damage ให้กับ monster ได้นะคะ อาชีพแรกก็คืออาชีพแท้งเนี่ยแหละค่ะ เป็น Dark Knight นะคะ Dark Knight นะคะ มีท่าที่เรียกว่า Salted Earth นะคะ Salted Earth ทำ damage เป็นบ่อให้เห็นสีดำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อาชีพต่อมาเป็น ดี พี เอส สาย melee นะคะ นินจานะคะ นินจามีท่าที่ชื่อว่าโดตอนนะคะ โดตอนวางพื้นเป็นบ่อคล้ายๆโคลนนะคะ ใครเห็นบางทีตอนแรกๆอาจจะนึกว่าเป็นท่ามอนนะ แต่ไม่ใช่ อันนี้คือท่าของเพื่อนเรานะคะ แล้วก็อาชีพสุดท้ายนะคะ คืออาชีพ Summoner นะคะ Summoner นะคะ มีบ่อการูด้านะคะ เป็นบ่อลมนะ สีเขียวๆ ยังไงก็ลองดูกันไปนะคะ โดยบ่อพวกนี้เนี่ยจะทำ damage ใส่มอนทุกตัวที่ยืนอยู่บนนั้นนะคะ ดังนั้นเวลาเราเล่นใน dungeon เนี่ยก็ให้สังเกตบ่อพวกนี้ด้วยเนาะ เพราะยิ่งเราลากมอนเยอะเนี่ยเราก็อยากจะเคลียร์มอนไวๆใช่ไหมอ่าบ่อพวกนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆนะคะ ยังไงหลังจากนี้ก็ลองสังเกตกันดูนะเวลาลง dungeon ส่วนสุดท้ายนะคะที่ควรจะรู้ก็คือหน้าตาโดม heal ของ healer แต่ละสายนะคะ ในส่วนของ healer เนี่ยจะมี สอง อาชีพที่สามารถวางโดม heal ให้เราได้นะคะก็คือ Sacred Soil ของ Scholar นะคะอาชีพแรกนะคะ อันต่อมาก็คือ Asylum ของ White Mage นะคะ รวมไปถึงท่า Lily Bell ของ White Mage ด้วยอันนี้ก็ให้พึงระทึกไว้ว่าถ้าเกิดมันมีวางอยู่เนี่ยก็ให้เอาขาเกี่ยวไว้นะคะ จะได้รับ heal ไปด้วยเนาะสำหรับอาชีพ Sage นะคะจะมีกิมมิคการ heal ที่แตกต่างกับท่าอาชีพสองอันที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ เพราะว่า Sage เนี่ยถึงจะไม่มีโดมเนี่ยแต่เขาก็มีท่าที่ชื่อว่า Cardia นะคะ พอลิงก์กับตัวแท้งเนี่ยก็จะทำให้แท้งได้รับ heal ทันทีที่เศษทำการโจมตีนะคะ ในขณะที่แอสโทเนี่ยไม่มีโดม จะเรียกว่ามีโดมหรือไม่มีก็ได้ ก็คือโดมของแอสโทเนี่ยปกติเวลาเขากดนะคะ เขาจะกดแล้วก็หยุดกดทันที เพราะว่า ทันทีที่มีใครก็ตามที่อยู่ในรัศมีโดมของเขาเนี่ยจะได้รับ effect regen ทันที ไม่จำเป็นจะต้องวางโดมเอาไว้นะคะ เพราะมันจะเสียเวลาให้กับการทำ damage สำหรับแอสโทนะคะ เพราะงั้นถ้าเห็นแอสโทเนี่ยบางทีก็จะเห็นโดมแค่แวบนึงแล้วก็หายไปนะคะ แต่มันก็มีกิมมิกอันนึงของแอสโทเหมือนกันคือท่าที่ชื่อว่า Early Star นะคะ Early Star เนี่ยจะเป็นลักษณะดาวปิ้งป่องอันใหญ่มากนะคะ คุมพื้นที่ยังไงก็ลองสังเกตกันดูนะคะ ให้พยายามยืนในดาวนี้ เพราะว่าดาวเนี่ยทำ damage ด้วยแล้วก็ heal ได้ด้วยนะคะ ทันทีที่ดาวมันระเบิดนะ โอเคค่ะ หลังจากที่พอรู้สิ่งที่ควรรู้คร่าวๆแล้วเนี่ย เราจะมายกตัวอย่างการเล่นใน dungeon ด้วยอาชีพ tank ให้ดูกันนะคะ โดยหลังจากส่วนนี้จะมีสปอยเลอร์ dungeon เลเวล เก้าสิบ อยู่นะคะสำหรับใครที่ยังเล่นไม่ถึงไม่อยากดูอาจจะต้องข้ามไปก่อนนะคะ โอเค เรามาค่อยๆดูกันไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิด dungeon ขึ้นมานะคะ เราต้องเปิด tank stance ก่อนเลยเป็นลำดับแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเรา pull มอนนะคะ ให้เริ่มด้วยการปาขวานปาดาบขว้างโล่ ยิงกระสุนอะไรก็ตามแต่นะคะ ออกไปนะคะ เพื่อดึงความสนใจจาก monster นะคะ หลังจากที่เราเรียกความสนใจจาก monster ได้เนี่ย ให้กด เอ โอ อี นะคะ เพื่อรับ เพื่อที่จะ damage ทำ damage ใส่กับ monster ทุกตัวในพื้นที่ก่อนนะคะ เพื่อดึง enmity ของ monster จะเห็นได้จากมุมด้าน ขวามือด้านบนของชีวะนะคะ มุมตรงนี้นะคะ จะเห็นเป็นสีแดงๆเนาะลักษณะสีแดงๆนี้หมายความว่า monster ทุกตัวเนี่ยกำลังให้ความสนใจกับเราอยู่นะคะ ดังนั้นให้สังเกตมุมสีแดงๆนี้ให้ดีไอตัวสัญลักษณ์สีแดงๆเนี่ยถ้าเกิดมีตัวไหนกลายเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวนะคะ แสดงว่า monster ตัวนั้นกำลังโจมตีเพื่อนๆคนอื่นในทีมอยู่ ให้ดึงกลับมานะคะ ด้วยการโจมตี monster ตัวนั้นหรือกด provoke ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะภายใน dungeon นะคะชิวะแนะนำว่าเวลาลากมอนเนี่ยให้พยายามลากแบบ wall to wall นะคะ สาเหตุหลักๆของการให้ลากแบบ wall to wall เนี่ยเป็นเพราะว่าเวลาเราลาก wall to wall นะคะ จะทำให้ ดี พี เอส ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกัก damage ของตัวเองนะคะ สามารถปล่อย damage ได้แบบเต็มที่นะคะ แล้วเราก็สามารถรูด mitigate ได้พอดีนะคะ กับการวน loop ถัดไปของ monster นะคะ ดังนั้นเนี่ยนั่นคือสาเหตุหลักๆของการให้ลาก wall to wall นะคะ แล้วก็ ดี พี เอส เนี่ยเวลาเขาทำ damage แบบ wall to wall เนี่ย ฝูงมอนกลุ่มใหญ่เนี่ยมันจะคุ้มค่ากับ เอ โอ อี ที่ยิงออกไปพร้อมกับ rate buff ต่างๆด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยลาก wall to wall ก็คุ้มกว่าในเชิงของตัวเลข damage นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มั่นใจอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ค่ะ ค่อยๆลากทีละกลุ่มก็ได้ยังไงก็ค่อยๆลองดูค่อยๆบริหาร mitigate ดูแล้วค่อยๆฝึกกันไปนะคะ เรื่องต่อมาที่ tank ที่ดีควรจะต้องทำนะคะ คือการ tank monster ให้หันขึ้นเหนือตลอดนะคะ หรือว่าเวลาเราเจอบอสเนี่ยก็พยายามให้บอสหันขึ้นเหนือเนาะเป็นเพราะว่า อาชีพสาย melee ในเกม Final Fantasy xiv นะคะเขามีกิมมิคการโจมตี monster ที่แตกต่างจากอาชีพสายอื่นตรงที่ว่าเขามีการตีข้างแล้วก็ตีหลังของ monster เพื่อทำให้ damage ของเขาเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำให้ monster อยู่เฉยได้มากที่สุดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แทงควรจะทำนะคะ แต่พอดีชิวัตไม่เก่งชิวัตก็เลยทำได้แค่นี้แหละคือคือลากให้พยายามให้มันหันตูดให้เพื่อนอ่ะอ่ะก็พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย melee เขาก็จะตีได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามอย่าหมุนมอนเยอะนะคะ ยิ่งเราหมุนมอนเยอะเท่าไหร่เนี่ย melee จะยิ่งกลด่าเราในใจนะคะ เพราะงั้นใครแทงก็ระวังในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดใน combination ของปาร์ตี้เรามีแต่ range หรือว่า caster เนี่ยเราจะเราจะหันไปไหนก็ได้นะคะ ยังไงก็ให้ลองเอ่อแทงขึ้นเหนือไว้ตลอดนะคะ เพราะว่ามันก็มีท่าโจมตีบางท่าที่มันจะพุ่งออกมาที่ด้านหน้านะคะ เป็นแบบ cleave หรือ cone เอ โอ อี นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เรารับคนเดียวดีกว่าที่เราจะหัน เอ โอ อี ไปใส่เพื่อนๆคนอื่นๆเนาะ ลำดับต่อมานะคะที่ควรจะต้องรู้สำหรับสายอาชีพแท้งนะคะ คือการวนกด mitigate หรือว่าลูกเล่นสำหรับอาชีพของเรานะคะ ให้จำไว้ว่า mitigate หลักๆที่เราจะได้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือท่าที่ชื่อว่า Rampart แล้วก็ Reprisal นะคะ Rampart นะคะจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะก็คือเราจะรับ damage น้อยลงทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะเป็น damage จากอะไรก็ตาม ในขณะที่ Reprisal นะคะจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะคะ ก็คือเอฟเฟกต์นี้จะทำให้ monster ที่อยู่รอบๆเนี่ย โจมตีเราเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงก็ให้วน mitigate สองอันนี้เรื่อยๆนะคะ โดยที่ห้ามพยายามอย่ากดซ้อนกันนะคะ พยายามที่จะกดทีละอันนะคะ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินจริงๆที่มันต้องกดเพิ่มเนี่ยก็กดไปนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีสองท่านี้แล้วเนี่ยก็ให้พยายามวนกดท่าอีกท่าหนึ่งที่เป็น mitigate ใหญ่ของเรานะคะ ที่จะช่วยลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแท้งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่จะมีท่านี้เหมือนกันแน่นอนนะคะ คือลด damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นอกจากนั้นเนี่ยแท้งแต่ละสายเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นของเขาอีกอย่าง Warrior ด้วยก็คือจะมีท่าที่คอยเติมเลือดให้ตัวเอง หรือท่าที่คอยเอ่อเอ่อเติมเลือดให้เพื่อนหรืออย่างนี้นะคะ หรือว่า Dark Knight นะคะที่สามารถโยนเกราะให้เพื่อนได้ สามารถแปะเกราะให้ตัวเองได้ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็น damage นะคะ หรือว่าสาย Paladin ที่มีการตั้งโล่ให้เพื่อนนะคะ เติมเลือดให้เพื่อนนะคะ หรือว่า Gunblade ที่เติมเลือดให้เพื่อนได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีท่าที่ คอยดูแลเลือดให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ ยังไงก็ค่อยๆศึกษากันไปในในเรื่องของลูกเล่นของแท้งแต่ละอาชีพนะคะ แล้วก็เอามาผสมผสานกันในการใช้ในดันเจี้ยนนะคะ สุดท้ายสำหรับอาชีพแท้งที่ควรรู้ไว้นะคะ คือท่าไม้ตายของเราค่ะ ท่าอมตะนะคะ แท้งทุกตัวนะคะ มีท่าอมตะเป็นของตัวเอง ซึ่งลักษณะของท่าอมตะของแต่ละสายอาชีพเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อย่าง Warrior เนี่ยท่าโฮมแกงทันทีที่กดนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่มีทางที่จะเลือดต่ำกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ วินาทีในขณะที่ Hollow Ground ของ Paladin นะคะ ทันทีที่กดนะคะ เราจะเป็นอมตะต่อทุก damage คือเลือดไม่ลดเลย ภายในระยะเวลา สิบ วินาทีเช่นกัน Super Bolide ของ Gunbreaker นะคะ ทันทีที่กดเลือดเราจะเหลือ หนึ่ง แต่ไม่มีทางต่ำกว่า หนึ่ง เช่นกันค่ะ อันสุดท้ายก็คือ Living Dead ของ Dark Knight นะคะ Living Dead มีกิมมิคการเล่นที่แตกต่างจากอมตะอันอื่นนิดนึงตรงที่ว่าทันทีที่กด Living Dead นะคะ เราจะต้องตายก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เราต้องตายก่อนค่ะ พอเราตายปุ๊บเนี่ย Living Dead มันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็น Walking Dead นะคะ ซึ่ง Walking Dead เนี่ยระยะเวลาที่เราอยู่ใน Walking Dead นะคะ ทันทีที่เราโจมตีใส่ monster นะคะ มันจะคืนกลับมาเป็น เอช พี ให้กับเรานั่นเอง อันนี้คือกิมมิคการเล่นกับท่า Walk- เอ่อ Living Dead ของ Dark Knight นะคะ ยังไงก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ลองเล่นกันดูนะคะ ได้ใช้ในดันเจี้ยนแน่นอนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อมูลพื้นฐานสำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหาพื้นฐานการเป็นแท้งในดันเจี้ยนอยู่นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้ของชีวะจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจอาชีพแท้งได้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครมีคำถามหรือเอ่อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวชีวัตเข้ามาตอบนะคะ ก่อนจบเนี่ยก็ขอฝากเพจโพลลงดันไว้เหมือนเดิมนะคะ เพจนี้เป็นเพจที่ชีวัตเขียนขึ้นมาตั้งแต่แรกเริ่มก่อนมาทำช่อง YouTube เลย ก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับเกม Final Fantasy สิบสี่ ได้เป็นไกด์ภาษาไทยนะคะ แบบฉบับโพยพกพานะคะ ยังไงก็ขอฝากเพจไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ชีวะด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายค่ะทุกคน